เพื่อนๆ พี่ๆ ชาวหาดใหญ่ครับผมตาต้าโช้คอัพมาถึงแล้วครับพี่ กับโปรโมชั่นพิเศษสุดโช้คแกน 20 มิล 4 ต้น เริ่มต้นที่ 4,999 บาท กับแคมเปญสุดพิเศษ ลองแลตะ หนึบจริง ไม่จกตา สามารถติดตั้งได้ที่ร้านปืนล้อซิ่งยางซ่าได้เลยนะครับ
สวัสดีครับปืนล้อซิ่งยางซ่าหาดใหญ่นะครับร้านอยู่ที่แยกคลองหวานหาดใหญ่นะครับเรามีแบรนด์โช้คตาต้าขายนะครับผมมีทุกรุ่นทุกแบบมีขนาดทุกขนาดสามารถเข้ามาเลือกได้ จากที่ได้ขายแบรนด์ตัวนี้มาก็ลูกค้าชอบนะครับเพราะว่า up step จากโช้คเดิมมาเป็นโช้คตัวนี้ก็ได้แกนใหญ่ขึ้นแกน 20 นะครับแล้วก็มีประกัน 1 ปี ก็ราคาไม่แพงนะครับอันนี้สำคัญเลยได้ตัวที่ดีกว่าของเดิมแน่นอน feedback ลูกค้ารถจัดทรงเตี้ยก็เวลาใส่โช้คเดิมมาโช้คยุบเดิมแล้วก็ดึงไม่อยู่ แต่ว่าผมก็แนะนำตัวนี้พอใส่แล้วไปหนึบเลยครับทีนี้โอเคมากเลยนะครับผมลองแลตะหนึบจริงไม่จกตานะครับผมภาคใต้เท่านั้นนะครับเซ็ตพร้อมติดตั้งกระบะรถตู้หน้าหลัง 4,999 บาทนะครับ SUV 5,999 บาท เฉพาะแกน 20 ระยะ standard เท่านั้นสิ้นสุดวันที่ 31 ตุลา 2568 นะครับ ราคาขนาดนี้ไม่มาจัดไม่ได้แล้วนะครับผมมีจัดให้นะครับผมที่ร้านปืนล้อซิ่งหาดใหญ่นะครับ สวัสดีครับ